โอเคพนมมือกลางอกให้3รอบลมหายใจโยคีนะคะ โอเคผนึกลมปราณสร้างสมาธิจิตจดจ่อที่ลมหายใจ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าเอาคองแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้นและวาง หน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกยื่นขาซ้ายออกไปและวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะสู่สุนัขแล หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแล หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากันศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังไปคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าของแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลังงอเข่าเล็กน้อย หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวหายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกมาและวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลลง นำเข่าอกและคางวางพื้นก้นโด่งกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะ สู่สุนัขแล หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงสู่ท่า สุนัขแล หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้างอเข่าฝาหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มนะคะยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกวางหน้าผากชิดค่ะ หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหูวาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวอิสระไว้หายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกทวนย้อนกลับมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกยื่นขาซ้าย และวางหลังเท้าล่าง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มนะคะยกขาหลังไปคู่ขา พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแปล นำเข่าอกและคางวางพื้นก้นโด่งกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัวค่ะสู่สุนัขแล หายใจออกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแล หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้างอเข่าขวาหลังเท้าได้ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้าน หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า ตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้าพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอกวางแขนข้างลำตัวชื่นชมงดงามพิราชพิไล พิรา